นะคะรวมส่งกำลังใจได้จากการสอบข้างทางนะคะถึงนักกีฬาก็เป็นลูกหลานชาว ได้ไปทำชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดพัทลุงนะคะผมแม่พี่น้องถือข้างล่างนี้จะนำโดยนักกีฬานายเอกพลสุขทองนะคะได้เหรียญทองค่ะได้เหรียญทองในนักกีฬาบอกกายรุ่นน้ำหนักไม่เกินแปดสิบโลเป็นลูกหลานชาวจังหวัดพัทลุง เด็กในเมืองลุงนะ ลูกหลานเจ้าฝั่งด้านกันนะคะสำหรับนักกีฬา